รีวิวการใช้งานจริงระบบจัดการหอพัก Horganice ที่เจ้าของหอพักประทับใจ
ศึกษาหาข้อมูลในเรื่องของการทำธุรกิจประเภทนี้เนี่ยก็เห็นว่ามันตรงประเด็นที่เราต้องการใช้พอดี ช่วยในเรื่องของการเปิดบิลนะครับ การดู การ manage ของจำนวนห้อง แล้วก็การเก็บข้อมูลต่างๆเนี่ยมันทำได้สะดวกขึ้น แล้วก็รวดเร็วขึ้น แล้วก็ไม่เปลืองพนักงาน หลักๆก็คงน่าจะเปิดหน้าจอมาก็เห็นว่า โอ้เขียวเขียวเขียวมีเงินเข้ามาแล้ว โดยที่เราไม่ต้องไปนั่งกังวลว่าเขาจ่ายมาหรือยังโทรถามเงินก็คือระบบมันจะเข้าไปในระบบเลย แล้วก็เรื่องของเอกสารที่ทำมันก็จะดูง่ายใช้เวลาน้อย
ค่ะแต่ก่อนเคยใช้เป็นแบบเอกสารมาก่อนไหมหรือว่าไปใช้ Horganice อย่างเดียวเลย
ก็เริ่มมาใช้ Horganice เลยเพราะว่าทำที่แรกครับใช้เลย
อืมอยาก
ก็ตอบโจทย์ครับตอบโจทย์
Horganice มือขวาเสือนอนกิน แถมตอนนี้เขามีให้ทดลองใช้งานฟรีอีกด้วยนะ